เมืองหนาวทีเดินสีต้นดอกหมูเพยสู่ข้าวปอนถึงแล้วเมื่อเดินหกฝ่าลุ่มวอนเมื่อปีใหม่หากปินปีไก่เกี่ยวโตหน่อยคันสร้างเสียงใหญ่และปีเอ้ยวันเดินหกไตมาถึงไผอยู่ไหนก็สาเยิ้มและข้าฟอน
มาโก้สมมุติว่าเราบ่อยากเฮ็ดยางสามารถเอาเฮ็ดเป็นอื่นก็ได้ ค่าว่ายาง ว่าคู่ค่ามันสิ อืม
บ้านเดียวละกุกกิ๊กไปนั่งพักผ่อนไปว่าแล้วละ
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานนะ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นมาฮอดอันเทิงพัวทุกคนมาสวนยางน้องอูเนาะเพื่อมาขุดขุมยางเนาะโอ้
เบื้องป่าเอาลองแทง
มื้อนี้มีกุ๊กกิ๊กกับโต้ยมาช่วยเนาะ
ทั้งป่า
พุ่น กุ๊กกิ๊กอยู่พุ่น มาโต้ย
สบายดีทุกคน
<laughs> ทุกคนเดี๋ยวสิอธิบายหน่อยนึงเนาะหลายๆคนว่าโต้ยเฮ็ดคลิปงงแบบคลิปมันยังอยู่ไทยแต่ว่าโตมันอยู่ลาว คือไปแล้วถ่ายคลิปหลายเห็นบ่โต้ย
ลูกซ้ำเดือนละลูก
แล้วลงยังบ่หมดแล้วทีนี้ละกลับมาลาวกลับมาลาวละ
มันเวทมันเสี่ยมลูกอะเด็
อัน แต่ว่าโต้ยยังสิกลับไปไทยอีกประมาณวันที่สิบห้าแหละโต้ยสิกลับไปไทยแล้วทีนี้ละ อันคลิปพันยังลงอยู่
ไปแถวอื่นไหม
ไทยบ่หมดคันว่ามื้อเด้อโต้ยที่กลับไปไทยน่ะแล้วเห็นคลิปโต้ยอยู่ลาวน่ะแสดงว่าโต้ยยังกลับไปไทยแล้วเพราะว่าโต้ยยังสิกลับไปไทยอีก ประมาณนี้
ได้โครงการคนละครึ่งเหรอ
ทุกคนเบิ่งวิว บ้านน้องอู้เบิ่งไหม ทุกคนเบิ่งหมอกว้าวสวยมากเลย
เป็นอ่ะ หมวกดีกว่า
นี่ มื้อนี้เรามาขุดขุมยางเนาะ
อย่างมันคักว่ะ มาไหมบอก
มีขุดประมาณนี้ทุกคน
เอาแค่นี้ คักได้น่ะไว้ลองก่อน
นี่
มันคักมาเปลี่ยนคืนเด้อ
นี่
ป้าหมวกอันเดอร์ใส่จนบ่
ตัวกับปีอันนั้นแม่
เป่งตัว โอ้กี่เกยบุ้งของดี ของดีมีอยู่ในตู้ผัดบ่เอา
โอ้ยผู้อันอยากได้พอได้อืมบ่มีพอได้ซ้ำเนาะ
แหละ
ขุดเด้อ
กูก็ต่ำอยู่ได้ละ <laughs> ต่ำหมวกอยู่ได้ละ
ขุดเด้อกิ๊กเด้อ
อย่าจมอย่าจม
แต่ก็ยาน
กิ๊กมาช่วยเด้อ
เอาใจสบาย
กุ๊กกิ๊กเอ็ดบาทเดียวแล้วเลย
อืม
บาทเดียวแล้วกุ๊กกิ๊กก็ไปนั่งพักผ่อนไปว่าแล้วละ แล้วบ่ได้เอ็ดเลย
โอ้โห เอากิ๊กหมวกกัน
อย่าเถอะ
ขุดคุ้มยางเด้อคณะปกติจ้างกับเจ้านี่แล้วแม่นคุ้มคุ้มหนึ่งจะอัน
อย่าเป้า
คุ้มละพันกีบแต่ว่ากู
พันกีบ
แม่นล่ะ
กูกินขั้นแรกเข้าแรกแกงนอกหม้อนึง
ทั้งขุดทั้งปลูก จะคุ้มอยู่เด้ล้านเจ็ด
อืม
แม่ อันนั้นเป็นหนาไม่หนาไม่ตู้ลมวะนะ มีน้ำฮะน่ะ เออ ประเทศนารูปเนาะ
มันลุบสม
โอ้เย็นยวงเลยได้หมวกเลยก็ได้ถึงมันสิต่ำต่ำก็ได้กิ๊ก
เอามาคืนซะสนะ
บ่บ่ไอ้บ่หยอกบ่เย็นดอกนอน
ได้แล้วบอกกิ๊กสัมพันธ์ได้แล้วบ่
ได้ป่ะ
สิเด้อ ขุดดีขุดดียังบ่ได้
มองแม่ไม้เหรอ
เอาหักมา
อ้าว เฮาบ่มีส่วนวะนี่
บ่แล้วแม่เอาเฮออันพ่อลุงอันนั้นล่ะ
อ้าวสบายแท้วะ
เอาเอาอันนี้ก็ได้
<laughs> บ่
เทียมเดียวลูกเอ้ย
ตัวขุดพอแล้วตุ้ยพอแล้ว พอแล้ว
โต้ยมันลง ลงเสียมลูก
พอแล้ว
เลิกพูดเลยดิ
หัน
เลิกละ
มันลงเสียมลูกมองข้าวนั่น
หน่อย
ป้าลูกเขาอยากได้จังอ่ะ
อันนี้กับแม่นมานี่บ่แม่นติ
โมแมนลักแดน
ต้องออกแล้ว
เห็นบ่
ไปตามแนวนี้เลยนะอันนี้เขาเอิ้นลักแดน
อันนี้เขาเอิ้นรักแดดมานี่ข่อยละเอิ้นไม่ไหม้เด้ไม่ไผ่นี่
อืม เออ
นี่แต่โต้ยข้องเงินดินนางคำที่พี่ลงพอดทุกช่วงอ่ะคุณ
แต่พี่ลงจำ
นางคำก็ได้ดินไหลเลยนางคำ
ยังค่อยคนรวยเนาะ
รวยเกิน
งามอีกรวยอีก
ไม่แล้วน้ำไส้
<laughs> รวยขี้ก้อนขี้ดิน บออนาคตสมมุติว่าเราบ่อยากเฮ็ดอย่างสามารถเอาเฮ็ดเป็นอันอื่นก็ได้สินะ
เฮ็ดเป็นอะไรอันอื่นก็ได้ปลูกยางเต็มนี่
เอ้าทางก็ก็ยากกันเนี่ย
พอจอยไว้สิปลูกคา
พวกปลูกข้าวกับหัวสิไข่
เห็นดีบ่ บ่คันมันก็ปลูกก็ดีได้ได้เงินหลายเด้
ว่างอย่างนี้เด้
อืม โอ้ยปลูก
เวลาถ้าเอามือควัดเอาลูก
แท้เพราะว่าชั่วอย่างสิใหญ่กะ
เอาอันนั้นที่ดินออก
ได้ได้กินราคา
เอาเอาส่วนเอาขึ้น
ได้กินสองรอบแล้ว
โอ้ย สองสามเดือนมันก็เยอะราคาน่ะ
เมียน เก็บขายแล้วดิ มีแต่ว่าเกี่ยมแต่แรงงานกับคน
ป้าพ่อแล้วก็ป้า
เออ
มาขุด
สาวลูก
แล้วคนปลูกพร้อม
เอาอีกก่อน
อืม ที่ก็ไป
พร้อมมือ
ป้าคุณไรจังสิมันสิบดินตกลงไปอีกว่ะ
เอ้ยตกยามันเขาได้คุดน้ำบัดมันตกเขาเอาขึ้นง่ายดอก
เอามาอีแม่ขุดเดี๋ยวนี้แล้วบาดจ้างเข้ามาขุดอีแม่สิไล่เข้าในเด้อสัน
คุ้มละห้าร้อย
ก็พันหนึ่งคือเก่าเลยเนาะ
จะเป็นภาพนั่นคือเก้า
อ้าวไม่คุ้มไม่คุ้ม
บอกเฮาคุดบ่แล้วดอกเฮาก็เฮาเขาคุดปลูกเฮาบ่เคยคุดคุณ
เออ วันที่สิบห้านี่เริ่มปลูกแท้แล้วมันบ่นี่
วันที่สิบห้าเพิ่นคุดให้
ต้องสปลูกสิบสิบหกเนาะสันเนาะ
เจ้าที่ไปนั้นวันที่เท่าไหร่
ไปใส่
ไปไทย
ประมาณต้นเดือนพุ่นแหละ
พาเซ็งแล้วแล้วก็ไอ้คำ
ก็ได้เสียงแล้วอ่ะ อืมเสียงแล้วเราเฮ็ดนะกิ๊ก
ประมาณต้นเดือนเออแม่ละ
ซัวเข้าสิใหญ่ซัวเสียนั่น
เออ ตัวเขาจะเป็นเกี้ยวเองเนาะ
แมนแมน คือว่าเพิ่นได้ไปขี่รถไฟไปลินวังเวียงในตัวแม่นบ่
เออ
อืม
บ่ได้ไปซ้ำว่ะ
ทางด่วน
ขี่รถเยอะทางด่วน
โอ้โห
ข้อยยังบ่ได้ไปทางด่วน
มันนอกนะกิ๊กเนาะ
เออ
ราคาห้ากันนี่
นี่อีพอมาแล้ว อีซีวิวก็ตายสู้ตาย
ชีวะ
ไอซีวา
เดี๋ยวพ่อมาเด้อ
มาพ่อมึงก็บ่ยอมขึ้นมาก่อนเนาะ
บ่เขาเฮ็ดอีกเลย
ปลูกแล้วไหม
ว่ามีอย่าง
บ่มีเสียม
มีเสียง
ป้าทุกคน เห็ดตาบไง
พูดกิ๊กเบิ่งมันกำลังออก
กำลังออก
วิบุไปอีกสีมา
ซีบ้า กับ สิวะช่วงนี้หายากว้าย โอ้ตายโอ้ยข้ามเม็ดกับลูกห่าวเออบ่ลง
มึงเว้ยมึงเว้ยมึงเว้ยทุกคนมึงเว้ย
อ่าไอ้ตุ้ยมาแม่ไอ้ตุ้ย
มึงเว้ย
อย่าฟ้าเอาให้ไอ้ตุ้ยมา
ไอ้กิ๊กอันนี้ก็แม่นะกิ๊ก
นี่เมียนหมด
อืม นี่มันก็ต้องออกอะกิ๊กทำไม
กำลังออกนี่นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเอาอันออกนี้ก่อนเออเออเยียบเอาใส่นี่ก่อน
อืม เห็นบ่
นี่ อ่ะบ่มีมีดอ่ะ
อืม
ไอ้ตุ้ยเอาสวดมาดู ไอ้ตุ้ยเอาเสียมจะมาให้นี่
อืม เมื่อวานนี้คือจิพอดีคักเนาะ
บ่มันก็เป็นแนวนี้
ป้าสิบ่คิดเธอมันออกกันเลยว่าเจ้าก็ได้
ไอ้ตุ้ยระวังปิ้งมันหนัก ปิ้งมันหนัก
อู้ยหักหักละ
อืม
มืดแล้ววะ
ยังนี่
นี่
ใช่
ยังดี
โอ้อันนี้นี่หวะ
อืมมันกำลังออก
เฮ็ดงามเนาะอยู่นี่เนาะ
อืม ป้า เขาได้เฮ็ดจนเต็มอู้ตัวเจ้าเหงาออกหมดตัวเจ้าเห็นบ่
อืม
ยา
นี่นี่เจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่
ยา ทวงไว้ก่อน
บ่เห็น
เจ้าเห็นบ่นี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 ่โอ้ยไปเลย
อุ้ยไอ้ตุ้ยนะ หักไอ้ตุ้ยอย่าขุดมัน
อย่าขุดเอานั่นเห็นบ่เห็นเจ้าเห็นบ่เจ้าเห็นบ่นี่มันอยู่ในนี่
ปีหน้ามันบ่ออกก็
พี่นางคือบ่ออกมาเครียดวะ
นี่อันนี้อันนี้เด้
อืม
นี่
มืดแล้ววะ
เอาอีกแม่นี่นี่อย่างดอกหนึ่ง
นะ
นี่กับแม่นวะนี่
ค่ะ
อืม
คนนั่งลิ้นโทรศัพท์บ่เห็นเห็ดตาบ ป้าจนข้าวจั่วเลยเนาะ
อืม
นี่แน่ไอ้ต้อย
ใส่
อ้าวจะฟ้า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 
เฝ้าเฝ้ามีดอกหนึ่งอยู่นี่
นี่สองดอก
ไอ้ต้อยค่อยๆจิ้มไอ้ต้อยมันต้องมีอยู่กองอีกแหละ
โอ้ คือเลยแค่
คอยว่าสั้น ได้ละได้ละ
พอแล้วพอแล้ว
อยากเห็นอีกเนาะ
มืดแล้วอ่ะ
พอแล้ว
เต้ในเดียวนึง
ตาหน่อยเดียว
ทาย ไม่ให้กำลังใจกันเลย
เชียเชียเชีย
สีบาทึกตีนจีบาจีบาจีบา
<laughs> สิว่า
มา จีบามา โอ้ยอยากเอามันไปเลี้ยงดิ มันหูความ
โอ้ย
เอา
หูความเนาะ
หอบมาสร้างคนฮัสเดค่ะ
หูความเนาะเถอะหูความเนาะ
คุณน่ะ
หืมหืม
นี่
ลืมเปิดดิ
ไปมอดมอดมอดเด้อเดี๋ยวว่าเฮ็ดส่วนยางบ่ได้ขุด
ไปคุด เอาก็ง่ายลักอย่างนี่โต๊ะ
เอาว่ะต้องย้ายว่ะ
คุณนะ เข้าเลยง่ายทางข้างตัวเองง่ายขึ้นเถิง
เบิ่งเด้อเจ้าของสวนเด้อเด้อ
อืม
ฉันคือที่จริงแล้วฉันคือประธานบริษัท
เบิ่ง บริษัทอะไร อืม บริษัทขี้ข้านเป็นไง อู้ได้ได้
โอ้มาขี้หิน
หุ่น ขุด กลมงอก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 ขุดนำกัน โอ้เห็ดตาบออก
ที่เด้อ
นี่
ที่เด้อ แม่
ห้านอนนี่ห้าเสือค่ะ
ห้าในป้าผมละ
ตายเลย
ให้ระบบกีสนิทเนาะ
โอ้ยยังบ่ทันหมดฮอดส่วนเจ้าซ้ำ ซ้ำตัวแม่
นี่
ซ้ำตัวแม่เจ้าไม้พุ่นน่ะ
ตัวเดแม่ไอ้ไม่
นี่นี่นี่ขีดสีดำดำอืม
เนี่ย
สี่ฮอดห้านาทีแล้วได้นี่ <laughs> ยังบ่ลง พอส่วน
ที่จริงแล้ว
ที่จริงแล้วอันเด้อ
ฉันคือประธานบริษัท
คือสิมากเบิ่งเนาะ
นี่ละ
เออค่ะมันตื้น
ตื่นสิเดี๋ยวพูน่ะ
นี่นะ
เบิ่งยอขึ้นมึงดู
นี่
เจ้าเป็น
อย่างมันไม่ได้เลิกกว่านั้นนะ
พ่อลุงแฮงบอกเอาคาซอกพี่ ยายบ่น่ะ
นางไปเอาคุณแม่ลูกน่ะ
ฮะ
เอาต้อต้อยคุณแม่แถวนั้นแม่ ต้อยนับลงดูต้อยหนึ่งจักแถวละค่ะไกลนี่
ทุกคนพวกเราก็พากันขุดได้ห้าหกแถวแล้วเนาะ นี่ แม่จันก็มาขุดเด้อ
แถวที่แปดละ
แถวที่แปดละ
แปดกับสองแถวนี้ดิ
อืม แม่จันนุ่งเสื้อไออันแน่
นุ่งซักแห้งแล้วก็นุ่งอีก
เย็นเดียว วันนี้เอาของกินมาเช็ดแกงนอตำหุ่งอะทุกคน เป็นจะไร จะว่ากลัวหมดตัวดินนี่
แต่กว้าง
แต่พุ้นยังพูนอีกเลยนี่
ฮะ
พี่จำไปพูน
ไปพูดว่ะ
บ่แมน ขึ้นเราไปอยากลงลงเราไปอยากขึ้น
ให้ กิ๊กนั่นแหละที่หายสาบสูญไปใส่
<laughs> บ่เห็นเลยกุกกิ๊ก คนกุกกิ๊กอยู่หุ่น
ดีแกคุณ
อืม ฮ่า
แต่งกินแล้วเข้าไปส่วนยาง
ห้องกับบ่คานทานกับบ่ตอบเนาะ โหงามนี่เนาะ
แม่แต่งกินแล้วเข้าไปส่วนยางให้เด้อ
กินที่เหนือส่วนยางจริง
ยุงไล่ ยุงกัดหัวหัน
ไปต้อง
กะทิปวกอยู่ใส่ก็มีปวก
อืม
ได้เสิร์ฟยาปีดานนี่
คันว่าตัวใดมันบ่ขึ้นก็ได้มามาซ่อมซ่อมซื้อมาซ่อมเองกันบ่
แม่น
มาแทน
ปีหน้าก็ได้มาแทนปีต่อไปก็ได้แทน
สมพอเนาะกกอะนะ อย่างมันบ่ซ้ำกัน
แม่น สมัยยังน้อยบ่เคยเฮ็ดแบบนี้บ่ตัว เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะ
บ่ เป็นลูกคุณหนูนั่งเบิ่งเขาเฮ็ดนา
อืม อืม บ้านนี้เรามาตกทั้งข้าวสารยาพิษอีกวันนี้ตาย <laughs> สมัยยังน้อยมีแต่กินขนมแล้วก็เบิ่งหนังกันบ่ กินขนมเบิ่งหนัง
อืม ดาบเจ็ดสี่มานี้เจ็ดแสงแล้ว
<laughs>
ก็กายสิทธิ์เลย ก็อย่างก็เล็กเลย
อืม ข้อยก็มักมักก็
โกมินผู้เกียงไกร
เจ้าชายโกมินโกมิน
จอมบอยบิน
จากบ้านเกิดเมืองนอน
ต่อไปเด้
ได้ลามดาบทสั่งสอนตั้งแต่ตอนยังเยาว์วัย ด้วยพลังนิทากำเนิดมาคู่กายหุ่นเลย เจ้าชายโกมินเขาบ่มักปานใดเท่าก็กายสิทธิ์
เนาะ
อืม มันมีเกาะยิงกันนะคักแฮง
เป็นง่อยเนาะ
อืมคันถอดเกาะออกแล้วเป็นง่อย แต่ใส่เกาะออกแล้วอันนั้น
รอ
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนแต่แต่แต่ละวันเนี่ยเนาะวันจันทร์เป็นผู้นี้วันอังคารเป็นผู้นี้
อืม
วันอาทิตย์เป็นผู้นี้ มีเกาะเล็กอีกได้ค่ะน่ะ
อืม
อินทรานิน
ลืมแล้วค่อย
อินทรานิน เอาเมียเทวดาซื้ออินทรานินน่ะเนี่ย แล้วในในข้างอดีตแล้วพระเอกเราไปลัก เกาะ
พูดจังไหนอันนี้
มา เท่านั้น เป็นลักเกาะมา เทวดาฮะละนั่นละไป มีบักอันนึงฮะละแม่นไปเฮือน อาซูนสร้างเกาะเล็กเฮอ
โอ้กูเบิ่งได้อย่างแน่เนาะนำ Oulongxan นี่เนาะ
<laughs>
ได้สาระความรู้อย่างเดียวเนาะ
เอาก็ได้หนัง ไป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  ทุกคนตอนนี้อู้มาเฮือนแล้วเนาะ แต่ว่าอู้มากับกุ๊กกิ๊กก้อนแล้วก็กับตัวไอ้ก้อนแต่ว่าตัวไอ้หัน ไปเฮือนลุ่มพุ่นเนาะกับเป้าหมายเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นส่วนอู้หันมาแล้วก็มาเมียนเฮือนครัวมาเมียนเฮือนเฮ็ดเวียกเนาะอันนี้เป็นนอที่หามาได้เนาะทุกคนไปเบิ่งที่ซองตัวเด้ออันนี้อู้เอามาอู้จะมาเอามาเฮ็ดมกกินเนาะอันนี้จะมาเฮ็ดมกนอกกินนี่เนาะทุกคน นอนี้อูชีอันนี้เป็นนอไม้สางเนาะทุกคนอู้จะเอามาเฮ็ดมกท่าพ่อกับแม่เนาะตอนนี้ก็ ไปขุดขุมประมาณตอนสวยหนึ่งเนาะแล้วก็กลับมาตอนนี้ฮันกุกกิ๊กกับเมืองเฮือนละสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเนาะพาตุ้ยกับตุ๊กกุกกิ๊กไปขุดอ่า ขุดขุมยางสวยเนาะจากน้อยเด้อกะไปอีกประมาณมื้อนี้วันที่สิบสองเนาะมื้ออื่นสิบสามมื้อฮือสิบสี่ตุ้ยก็กลับแล้วเนาะเพราะว่าตุ้ยแวะมาเยี่ยมอูซื่อๆเนาะแล้วก็ อูก็ประมาณประมาณต้นๆเดือนพอเลยอูจังค่อยสิเดินทางเนาะทุกคนก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเรื่อยๆบ๊ายบาย